สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่างชุดพิเศษ ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาวางแนวทางของหลักสิบล่างในชุดพิเศษ คลิปนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสูตร เป็นชุดพิเศษสุดๆเลยนะคะ ประมาณนี้ สูตรที่หนึ่งนะคะ จะใช้วิธีการบวกด้วยเลขสี่นะ แนวทางของการบวกเลขคู่นะคะ เลขสี่ สูตรที่สองก็จะบวกด้วยเลขคู่เหมือนกันก็คือเลขสอง จะมีการบวกสี่แล้วก็บวกสอง งวดแรกนะคะ คำนวณมาได้ที่หนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้า สูตรที่สองได้สามบวกสองเป็นห้า ชนตัวเดียวเลยคือเลขห้าออกมาที่ห้าแปด เป็นงวดที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ งวดที่สอง ตัวแรกนะคะ คำนวณมาได้ที่เลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ด ได้เจ็ดกับหนึ่ง สูตรที่สอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้า ตัวชนนะคะคือเลขเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด สำหรับงวดนี้นะคะ วันนี้ด้วยนะ อาจารย์จะว่าจะทำหลักหน่วยล่างที่ไม่เดินนะ มีอยู่ มีอยู่หลายสูตรเนาะ แล้วรวมทั้งตัว เออ ถ้าเป็น ถ้าเราเรียงไป ถ้ามันมีหนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรใช่ไหม สามสูตร แล้วก็ แล้วก็รวมทั้งดับล่าง ถ้าดับล่างระยะยาว อีกตัว อีกตัวหนึ่งก็เป็นสี่ตัว สี่ตัว สี่ตัวมันก็จะมีน่าจะความที่จะมาได้ก็น่าจะประมาณหกตัวถ้ามันไม่ซ้ำกันนะอาจารย์ไม่ทราบว่ามันซ้ำหรือเปล่าด้วยยังไม่ได้ไปเช็คดูเลยแต่รู้ว่ามันเอาอยู่ทุกงวดเลย แต่แต่ละตุแต่ละสูตรไม่ทราบมันมีตัวซ้ำหรือเปล่า แต่จำได้ว่ามันเอาอยู่ทุกงวดก็คือดับเอาอยู่ไม่เคยมาในในหลักหน่วยเลยนะ ว่าจะวางให้ ก็ยังไม่ทราบจะมีเวลาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะ คู่นี้ก็คือมันไปชนกับเลขที่สวยก็อาจารย์ก็เลยลองวางให้ดูเนาะ เนี่ย สองงวดแล้วนะเราจะได้หลักสิบแค่ตัวเดียว เพราะมันไม่มีโอกาสชนสองตัวอยู่แล้วแหละนะมันจะชนแค่ตัวเดียวเนื่องจากการเดินมันไม่เหมือนกันการเดินมันบวกสี่กับบวกสองถ้ามันบวกหนึ่งอ่ะมีโอกาสได้ตัวเดียวกันถ้าตัวแรกมันเป็นตัวเดียวกันเดินเหมือนกันมันก็จะได้เลขเดียวกัน โอกาสการชนสองตัวมันก็มีนะแต่อันเนี้ยมันจะชนแค่ตัวเดียวเนาะ ลองมาลุ้นกันเนาะ งวดที่สามนะสองบวกสี่เป็นหก แล้วก็หกบวกสองเป็นแปดตัวชนก็คือเลขหกออกมาที่หกหนึ่งเนี่ย ชนตัวเดียวเลยนะ ดูช่องชนเนี่ย ต่อไปงวดที่สี่ หลัก หลักสิบล่างเนาะแปดบวกสี่เป็นสิบสอง แล้วก็หกบวกสองเป็นแปดอันนี้ก็เหมือนกันนะชนตัวเดียวเลขแปดออกแปดเจ็ด อาจารย์จำได้เนาะเคยวางตัวตัววิ่งเนาะ สูตรวิ่ง ย้อนปีไปให้ใช่ไหม แล้วอาจารย์ติดค้างงวดนี้ยังไม่ได้วางให้นะ ไม่ทราบไปเขียนไว้อยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่ด้วย เดี๋ยวไปเขียนให้ต่อ ไม่ได้แม็กไว้ด้วยเนาะ แปด บวกสี่เป็นสิบสองใช่ไหม หกบวกสองเป็นแปดก็ชนแปดออกแปดเจ็ดอ่ะโอเคนะหลักสิบ ต่อไปงวดที่ห้า สามบวกสี่เป็นเจ็ด หนึ่งบวกกับสองเป็นสามอันนี้ชนเลขสามนะ ออกสามเจ็ด อันนี้อันนี้มันมาสองตัวเลยเนาะสามเจ็ดเลยเนาะ แต่เราเอาเฉพาะหลักสิบก่อนแล้วกัน ต่อมาเรามาดูงวดที่หก แปดเนาะตัวแรกที่เราคำนวณมาได้บวกกับสี่ก็เป็นสิบสอง ตัวสูตรที่สอง สองบวกสองเป็นสี่อ่ะแนวทางของเลขคู่หมดเลยเนาะ เออออกมาชนตัวเดียวสองออกสองสอง ต่อมาเรามาคำนวณต่อในงวดที่เจ็ด ตัวแรกเลขหนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้าอ้าวเลขคี่หมดเลยเลขคี่อันนี้ก็เหมือนกันสามบวกสองเป็นห้า ชนเลขห้าออกห้าสอง ชนเลขห้าออกห้าสองก็มีสามห้ากับหนึ่งห้า แนวทางของเลขคี่นะคะเลขคี่ทั้งสองสูตรเลย ต่อไป เรามาดูงวดที่ แปด ตัวเลขเลขเจ็ดบวกกับสี่เป็นสิบเอ็ดสูตรที่หนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งสูตรที่สอง หนึ่งบวกสองเป็นสาม ตัวชนที่เป็นเลขหนึ่งนะแนวทางของเลขคี่ทั้งสองสูตรนะออกมาที่หนึ่งหก หนึ่งหก ต่อไปนะคะ สองสูตรนี้เป็นแนวทางของเลขคู่นะสูตรที่หนึ่ง หกบวกสี่เป็นสิบ สูตรที่สอง แปดบวกสองเป็นสิบ ตัวชนที่เป็นเลขศูนย์ออกศูนย์สอง นี่ สองสูตรนี้ยังเข้านะเราก็ตามต่อเลย แนวทางของหลักสิบสำหรับงวดนี้ได้เป็นเลขคู่ทั้งสองสูตรเลยนะหก บวกสี่เป็นสิบ แล้วก็หกบวกสองเป็นแปดนะ หกศูนย์หกแปดชนตัวเดียวนะเลขหก เลขหกนะ ชอบก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะ ถ้าเราเอาหกตัวนี้ไปจับชนกับหลัก หลักหน่วยที่เป็นเลขคี่ใช่ไหม เลขคี่ก็มีเลขคู่ก็มีหลักหน่วยนี่มีทั้งเลขคี่เลขคู่แต่ถ้าเราเอาไปชนกับหลักหน่วยแล้วก็เลือกที่แต้มก็ได้เนาะ หรือจะเอาไปจับกับแต้ม หรือจะเอาไปจับหลักหน่วยนะที่เราได้ตัวเดียวก็ได้ ลองดู คราวนี้เรามาดูสักนิดหนึ่งนะ ขณะนี้เราเรียนสูตรนี้อยู่เนาะเราได้เลขหกใช่ไหมแนวทางของหลักสิบ สองสูตรนะชนกันได้หก เลขวิ่งนะเราก็มีเลขหกเหมือนกันอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสูตรเลยเลขวิ่งก็คือมีเลขหกนะสองสูตร อ่าชนหกโอกาสจะมาสิบก็ได้มาหน่วยก็ได้เวลาเราชอบเราต้องกลับตัวนะ จะไปเล่นแบบทิ้งโดดเลยไม่ได้นะคะมีโอกาส ล่วงได้นะคะ ถ้าเราชอบเราต้องกลับตัวนะหลักสิบนะขณะนี้เราเรียนแล้วหลักหน่วยที่อาจารย์วางไปให้นะทั้งหมดด้วยกัน เอ่อสี่สูตรนะ สองสูตรจับชนมาได้เก้ากับหนึ่งและอีกหนึ่งสูตรระยะยาวเท่ากันเลยแบบสี่ตัวมันจะชนตัวเดียวเลยคือเลขเก้าเพราะฉะนั้น หลักสิบหก ตัวเดียวนะหลักหน่วยก็ตัวเดียวเลขเก้า ก็จับ ชุดเดียวเลยคือคือหกเก้า หกเก้าอันนี้คือตรงเราต้องกลับด้วยนะ เขียนไว้ด้วยนะเตือนสตินะ คล้ายว่าปักหลักเนี่ยเราก็เราก็ถือซะว่าเป็นตัวเด่นแล้วกันถือว่าเป็นตัวเด่น แต้มก็คือแต้มห้านะ แต้มห้ามันมินมีอยู่นะแต้มห้า แต้มมันจะมีอยู่สี่ตัวเดินดีระยะยาวถ้าปรับไปเป็นห้าตัวมันก็จะเป็น เออตอนนี้อาจารย์กำลังปรับอยู่นะดูซิว่ามันจะมาที่ตัวเก่าหรือมันจะมาที่ตัวปรับนะแต่อันเนี้ยคือตัวเก่านะเลขห้าเนี่ย มันจะเป็นห้าหกเจ็ดศูนย์แปดนะแต้ม ห้าหก เจ็ด ศูนย์เนี่ยของเก่าแล้วแปดนี่คือตัวปรับเข้ามานะคะก็เป็นขนาดนี้ ดูซิว่าจะมาที่ตัวเก่าเก่าก็คือห้าหกเจ็ดศูนย์ตัวเลขแปดก็คือปรับเข้ามาเป็นห้าตำแหน่งเพื่อไม่ให้สูตรมันหลุดนะ ลองดู หกเก้าเก้าหกกลับให้เลย ฝากช่องนิดนึงเนาะ Me De Channel หรือใครจะเอาตัวนี้ไปจับลองจับดูนะ ลองจับแบบว่า เอาหมดนี่เลยก็คือ ตัวนี้แล้วกันหก เขียนอย่างนี้ มันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ห้าตัวใช่ไหมหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันหก หกเก้าเนาะเป็นสิบห้า อ้าว หลักสิบอ่ะถูกแล้วเนาะหลักสิบหกขึ้นตัวนี้หกเก้าเป็นสิบห้าแล้วก็ หก หกศูนย์นะแต้มหก แล้วก็หกหนึ่งนะ หกหนึ่งแต้มเจ็ด หกสี่นะแต้มศูนย์ใครจะใช้แบบนี้ก็ได้นะแล้วก็เขียนไว้ตรงนี้นะ แล้วก็หก หกอะไรได้แปดตรงนี้แล้วกันหก หกสอง นี่ ใครจะเอาชุดรวมนี้ก็ได้ มีชุดรวม ตัวนี้หกสองนะเอ่อถ้าดับขาดล่างสองเนี่ยตัวนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ตัวหกสอง ก็เป็นชุดสำรองไป อ้าว หกเก้านี่สวยแน่นอนอยู่แล้วนะหกเก้า แล้วก็ มันจะมีหนึ่งสี่เจ็ดเนาะ สี่ชุดนี้ เอาสี่ชุดนี้สวยหมดแหละ ไม่ไม่สวยคือตัวที่เสริมเข้ามาเนี่ย หกสองเนี่ยที่เป็นแต้มแปดแต้มเสริมตัวนี้ แต้มมันปกติมันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ตัวนี้ แต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มศูนย์และตัวนี้คือแต้มเสริม ห้า หก เจ็ด แล้วก็ศูนย์ ใครมีตัวไหนที่ไม่เกี่ยวกับเลขหกนี่ก็เอามาจับกับแต้มของอาจารย์ อาจารย์คิดว่ามันน่าจะเข้าต่อนะตรงเนี้ย มันเดินมาทั้งหมดก็เอ่อยี่สิบเก้างวดนี้นะ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเก้าแล้ว หลุดจากสี่ตัวไปงวดเดียวก็คืองวดที่ผ่านมาเนี่ย หลุดนะคะท่านผู้ชมสี่ตัวนี้ มันหลุดมาต้องเอาสี่ตัวสุดท้ายบวกแปดเป็นสิบสองเพราะมันออกศูนย์สองไง งวดนี้เราก็เอาตัวสุดท้ายศูนย์บวกแปดก็ได้แปดก็ตามนี้เลยนะนี่แหละ ลองตามแต้มนี้ดูด้วย อาจารย์จะลดหน้าจอนะให้ เอฟ ซี ได้แคปไว้ อยู่ที่คนชอบนะว่าใครจะตามสูตรไหนก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้ตั้งแต่วันแรกๆที่สอนมาแล้วแหละไม่ต้องรออาจารย์โค้งสุดท้ายหรอก รู้ๆกันอยู่ว่าจะโค้งสุดท้ายเป็นตัวไหนนะ ตามนี้เลยเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ